ค่ะมาดูในพื้นที่ของจังหวัดเชียงรายกันนะคะณเวลานี้อยู่ในช่วงของการฟื้นฟูค่ะคุณอนุทินเมื่อสักครู่อยู่เชียงใหม่ก่อนหน้านี้ก็ไปเชียงรายไปด้วยนะคะเพราะว่าจะไปดูในเรื่องของการฟื้นฟูในแต่ละพื้นที่แล้วก็ลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าถึงสถานการณ์ค่ะระหว่างที่ลงพื้นที่ก็เห็นเจ้าหน้าที่ทำงานกันอย่างแข็งขันมากๆใช่แล้วค่ะเรียกว่าตลอด
ไปเชียงรายด้วยใช่ครับ อืมโดยเฉพาะพี่ๆอส อา
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยคุณอนุทินก็เลยบอกว่าขอสละเงินเดือนเพื่อจะมอบเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆอส
ครับ โอ้โฮ
ที่สำคัญมากกว่านั้นคือมาตรการในการช่วยเหลือเยียวยาต่อจากนี้สำหรับประชาชนที่ต้องประสบอุทกภัยในครั้งนี้นะคะเดี๋ยวจะมีการปรับเกณฑ์ในการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยเป็น
ครับ
เก้าพัน บาทต่อครัวเรือนเดี๋ยวต้องรอคณะรัฐมนตรีมีการประชุมแล้วก็หารือกันอีกครั้งหนึ่งค่ะซึ่งเรื่องนี้นะคะนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยลงพื้นที่เพื่อจะติดตามเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมจุดนี้คืออำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายค่ะที่บริเวณสะพานด่านแม่สายก็เดินทางไปดูเพื่อจะติดตามการช่วยเหลือฟื้นฟูในจุดต่างๆแล้วก็ให้กำลังใจสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนหรือว่าอสค่ะที่ตอนนี้ระดมกำลังพลจากทั่วประเทศมาช่วยฟื้นฟูทำความสะอาดบ้านเรือนมากันตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะคะโดยได้ร่วมกันเก็บข้าวของเครื่องใช้ของประชาชนพร้อมกันนี้ก็ให้กำลังใจเหล่าสมาชิกอสค่ะ รวมถึงคุณอนุทินก็บอกว่าขอสละเงินเดือนของเดือนตุลาคมนี้มอบให้กับกำลังพลอสเพื่อจะเป็นขวัญแล้วก็กำลังใจด้วยค่ะพร้อมกล่าวเพิ่มเติมด้วยนะคะว่าทางรัฐบาลได้ระดมทุกภาคส่วนเข้ามาช่วยในการฟื้นฟูในพื้นที่ของอำเภอแม่สายทั้งฝ่ายทหารพลเรือนและภาคประชาชนรวมถึงเจ้ากรมการทหารช่างโดยจะทำให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะแต่จากที่ฟังรายงานการคาดการณ์ว่าจะสามารถเคลียร์พื้นที่เนี่ยคือไม่เกินสิ้นเดือนนี้นะคะเพราะว่ายังมีจุดหนักก็คือที่ตลาดสายลมจอยที่น้ำก็ทะลักเข้าไปมากจนสร้างความเสียหายส่วนภาพรวมของสถานการณ์น้ำของในพื้นที่อำเภอแม่สายในรอบนี้คุณอนุทินบอกว่าสามารถจัดการในเรื่องของการบริหารและก็ฟื้นฟูได้คล่องตัวเร็วกว่าในช่วงแรกค่ะเพราะว่าไม่ได้มีการถอนกำลังพลหรือว่าลดทรัพยากรใดๆออกไปแต่ว่าต้องเร่งกันในเรื่องของการกำจัดขยะมูลฝอยเศษไม้เพื่อไม่ให้มันไปปิดกั้นทางน้ำค่ะส่วนอีกหนึ่งเรื่องอย่างที่บอกว่าสำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือเรื่องของการเยียวยานะคะวันอังคารนี้ค่ะที่จะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีก็จะมีการเสนอให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาปรับเกณฑ์การจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมตามบัญชาของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี ว่าจะเยียวยาให้ในระดับสูงสุด เก้าพัน บาทต่อครัวเรือนค่ะ ขณะที่ทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ก็ได้รับความเห็นชอบจากกรมบัญชีกลางค่ะ ว่าเดี๋ยวจะมีเพิ่มเติมอีกหนึ่งส่วน นั่นก็คือค่าล้างโคลนค่ะ สำคัญไม่แพ้กันเลยนะคะ
อืมโอ้โหนี่ดูจากสภาพโคลนที่อยู่ในบ้านแต่ละหลังแล้วนี่หนักหนาสาหัสมากจริงๆนะครับ
หนักเลยค่ะ บางบ้านก่อนหน้านี้ที่เราเห็นภาพเป็นเมตรเลยเนี่ยในเรื่องของดินโคลน มีการเสนอนะคะบอกว่าจะให้ค่าล้างโคลนบ้านละ หนึ่งหมื่น บาทต่อหลัง ซึ่งก็เป็นความพยายามในการช่วยเหลือประชาชนให้ได้มากที่สุดค่ะ ขณะที่นางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ในฐานะประธานสปช.ส่วนหน้าจังหวัดเชียงราย ก็ลงพื้นที่ชุมชนบ้านลุงขน เพื่อจะมอบสิ่งของสำรองชีพให้กับประชาชนผู้ประสบภัย พร้อมทั้งตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทหาร จากหน่วยในกองทัพภาคที่สาม รวม ห้าร้อยสามสิบ นายค่ะ รวมทั้งมอบอาหารแห้งแล้วก็น้ำดื่มให้นอกจากนี้ค่ะยังได้รับมอบสิ่งของอุปโภคบริโภค จากคุณเยาวเรศชินวัตรและสมาคมสุนหง เพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดเชียงรายค่ะ อาทิข้าวสารถุงละ ห้า กิโลกรัม จำนวน สามพันห้าร้อย ถุง รองเท้า ห้าพัน คู่ ผ้าห่ม ห้าพัน ผืน และน้ำดื่มที่บรรจุขวดเป็นจำนวนมากด้วยค่ะ
ก็ส่งกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนที่กำลังประสบเรื่องของอุทกภัยในเวลานี้ทั้งที่อยู่ในช่วงของการเยียวยาให้ความช่วยเหลือที่จังหวัดเชียงรายถือว่าเป็นครั้งที่รุนแรง
ค่ะ อืม
และก็หนักหนาสาหัสสากรรจ์มากที่สุดแต่อย่างไรก็ตามหน่วยงานของภาครัฐก็ไม่ได้นิ่งเฉยนะครับพยายามที่จะเข้าไปช่วยเหลือและก็เยียวยานั่น